สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมิกินะคะที่ Ford MSK สุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ใกล้กับห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ เส้นที่จะมุ่งตรงไปทางสนามบินนั่นเอง อยู่ใกล้ตัวเมืองสะดวกมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะวันนี้เราอยู่กันในงาน Ford MSK Deal After Deal นั่นเองนะคะ ซึ่งภายในงานค่ะคุณสามารถลุ้นทองนะคะ มูลค่ากว่า 100,000 บาทจำนวน 50 รางวัล มีมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาทนั่นเองนะคะสำหรับใครที่จองภายในงานนะคะวันที่ 1 ถึง 14 กุมภาพันธ์นะคะ และออกรถไม่เกิน 28 กุมภาพันธ์นี้ลุ้นรับทองคำมูลค่ากว่า 100,000 บาทกันไปเลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่มาลงทะเบียนภายในงานวันนี้ รับไปเลยในส่วนของสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะจาก Ford MSK ค่ะ หรือว่าใครที่มาทดลองขับนะคะภายในงานวันนี้ก็เราให้ไปเลยในส่วนของเสื้อยืดจาก Ford MSK เช่นกันนะคะนี่เลย และยังไม่หมดนะคะสำหรับใครที่จองภายในงานวันนี้นะคะ ก็รับไปเลยในส่วนของตุ๊กตาหมีนะคะนี่น่ารักจาก Ford MSK ด้วยนะคะต้อนรับวาเลนไทน์นั่นเอง สำหรับโปรโมชั่นที่ Ford MSK สุราษฎร์ธานีจะมีอะไรบ้างนะคะวันนี้เดี๋ยวเราพามาชมรถกันเลยในแต่ละรุ่นนั่นเองนะคะ สำหรับตัวแรกเลยที่อยู่ด้านหลังของนี้นะคะสำหรับ Ford Everest นี่ใครที่มองหารถครัวนะคะ Ford Everest ของเราตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีกันที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็ด้านในห้องโดยสารนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลย เหมาะสำหรับใครที่มีครอบครัวใหญ่หรือว่ามีลูกๆเยอะมีเพื่อนเยอะนะคะ รุ่นนี้เราแนะนำกันเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้เข้ามาพร้อมกับราคาเริ่มต้นเบาๆนะคะ เพียงแค่ 1,399,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ยกเว้นสีขาวมุกตัวนี้นะคะ จะเพิ่มอีก 10,000 บาทเท่านั้น วันนี้คุณสามารถออกรถได้เลยนะคะ เพียงแค่ 69,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาจองภายในงานได้เลยนั่นเองค่ะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เมื่อคุณออกรถแล้วฟรีไปเลยในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ และประกันตัวเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ ระบบส่งกำลังนาน 10 ปีนะคะ ต่อ 150,000 กิโลเมตรกันด้วยนะคะสำหรับ Ford Everest รุ่นนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาจองภายในงานวันนี้ได้นะคะ วันนี้จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ บอกเลยว่าลุ้นทองมูลค่ากว่า 100,000 บาทกันไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่จองภายในงานเหลืออีกแค่ 1 วันเท่านั้นแล้วนะคะ ก็รีบๆเข้ามาจองกันได้นะคะ ที่ Ford MSK สุราษฎร์ธานี ใกล้กับห้างเซ็นทรัลพลาซ่าเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะไปดูรุ่นถัดไปกันดีกว่านะคะ บอกเลยว่าอีกรุ่นหนึ่งสำหรับใครที่มองหาเป็นรถกระบะนะคะ อยากได้รถกระบะที่หล่อดุดันนะคะ วันนี้แนะนำกันเลยนะคะสำหรับ Ford Ranger Wildtrak ของเรานะคะ ตัวนี้ บอกเลยว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ก็ดูดุดันมากๆแล้วดูหล่อดูเข้มมากๆแล้ว ตัวนี้ต้องบอกว่าเขามาพร้อมกับชุดเครื่องแต่งที่ครบกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าออกรถตัวนี้ก็ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะคะ รับไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เสริมความหล่อมาให้แบบเรียบร้อยกันแล้ว ตัวนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 129,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีไปเลยในส่วนของประกันภัยชั้น1นะคะ ดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือนนะคะ แล้วก็ยังฟรีให้ในส่วนของประกันเครื่องยนต์นะคะ ระบบส่งกำลังนาน 10 ปีต่อ 150,000 กิโลเมตรกันนั่นเองนะคะ มีกันถึง 2 สีให้ชมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ 4 ประตูหรือว่าจะเป็นสีขาวนะคะ ด้านนี้เลย รุ่นนี้ก็จะเป็นสีขาวเขาก็ยังคงความเข้มความดุอยู่นั่นเองนะคะ ต่อให้เป็นสีขาวก็หล่อเท่ไม่แพ้กันนะคะ เรียกว่าใครที่เอาคันนี้ไปนะคะ ก็คือจบเลยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่ม เพราะว่าเขาจบแล้วทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามาจองภายในงานเช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะคะ จองภายในงานลุ้นรับไปเลยในส่วนของทองมูลค่ากว่า 100,000 บาทนั่นเองนะคะถัดไปเลยนะคะอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่นที่ 3 นั่นเองนะคะนี่ สำหรับ Ford Ranger XLT นะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นของเราค่ะ เราให้ส่วนลดไปเลยในส่วน 100,000 บาทนะคะสำหรับส่วนลดตัวนี้นะคะ รุ่นนี้ Ford Ranger XLT ของเรานั่นเองนะคะ ใครที่มองหารถกระบะนะคะ ก็แนะนอนเลยว่าแนะนำเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าได้ส่วนลดเยอะมากๆนั่นเองนะคะ มาดูตัวถัดไปดีกว่าค่ะสำหรับตัวที่ 4 ของเรานะคะ ตัวที่ 4 ตัวนี้นะคะเป็น Ford New Ranger XL Sport นั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะได้กระบะเปิดแคปนะคะ ตอนครึ่งยกสูง แต่งเท่เพิ่มความมั่นใจก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นกระบะตอนครึ่งแต่ว่าบอกเลยว่าแต่งเท่ไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆ แน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้พิเศษเลยค่ะดาวเพียงแค่ 30,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าผ่อนเพียงแค่ 6,199 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ของเราเลย ให้ดูนะคะนี่ ตอนครึ่งก็สามารถเอาไปใช้งานก็ได้นะคะ ใครที่มองหารถใช้งานนะคะ หรือว่าอยากจะได้รถเท่ๆนะคะ ก็คันนี้แนะนำเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดาวเพียงแค่ 30,500 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Ford Ranger XL Sport ของเรารุ่นนี้ให้ดูด้านหลังนะคะนี่กว้างขวางมากๆนะคะ จะบรรทุกของก็ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ของเราพิเศษด้วยนะคะ จองภายในงานวันนี้ก็ลุ้นรับไปเลยในส่วนของมูลค่าทองคำนะคะ มูลค่ากว่า 100,000 บาทกันนั่นเองค่ะ และมาถึงรุ่นสุดท้ายของเรานะคะ ตัวนี้ใครที่อยากจะได้นะคะ รถนะคะกระบะแคปตัวเตี้ยของเราแนะนำเลยสำหรับ Ford Ranger XL Street ของเรานี้นั่นเองนะคะ เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ แต่งเท่ๆออกจากโรงงานเลยนี่เรียกได้ว่าแต่งหล่อมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ คุณสามารถออกรถได้นะคะ เพียงแค่ 3,400 บาทเท่านั้นเอง ย้ำนะคะว่าออกรถรุ่นนี้เพียงแค่ 3,400 บาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญไม่ต้องมีคนค้ำด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นดีๆนะคะ จาก Ford MSK สุราษฎร์ธานีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเราฟรีให้ไปในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะสำหรับรถทั้ง 5 รุ่นที่วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับ Ford MSK สุราษฎร์ธานีนั่นเอง ใครที่สนใจนะคะก็ย้ำเลยว่าสามารถเข้ามาจองภายในงานได้นะคะตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 14 นะคะ เหลือแค่พรุ่งนี้อีก 1 วันเท่านั้นนะคะ สนใจก็เข้ามาจองได้ คุณจะได้ลุ้นในส่วนของทองคำนะคะ มูลค่ากว่า 100,000 บาทจำนวน 50 รางวัล มีมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาทกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าโปรโมชั่นดีๆ ต้อนรับวาเลนไทน์กันเลยนั่นเองนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆจาก Ford MSK ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เป็นข้าราชการค่ะวันนี้ทาง Ford MSK สุราษฎร์ธานีของเรานะคะก็จัดสิทธิให้นะคะสำหรับข้าราชการนั่นเองนะคะเมื่อคุณซื้อรถฟอร์ดวันนี้ค่ะ ดาว 0%หรืออีก 3 เดือนค่อยเริ่มผ่อนก็ได้นะคะอันนี้ก็ให้เป็นนะคะสำหรับสิทธิข้าราชการนั่นเอง หรือเมื่อคุณนะคะจองและออกรถ Ford Ranger หรือว่ารถ Ford Everest นะคะทุกรุ่นเลยตั้งแต่วันที่ 12 มกราคมนะคะจนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะก็ดาว 0%นะคะหรือว่า ผ่อนนานสูงสุด 84 เดือนเช่นกันนะคะสำหรับสิทธิข้าราชการนะคะใครที่เป็นลูกค้าราชการค่ะก็สามารถเข้ามาจองภายในงานหรือว่าเข้ามาดูงานได้นะคะเข้ามาดูรถทุกรุ่นภายในงานของเราได้เลยนะคะที่ Ford MSK สุราษฎร์ธานีค่ะ แนะนำโปรโมชั่นสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ยิ้มรับอั่งเปาต้อนรับวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ยิ้มที่ 1 ค่ะ มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะคะจำนวน 50 รางวัล มีมูลค่ารวม 5 ล้านบาทนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่จองรถตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 กุมภาพันธ์นะคะ และออกรถไม่เกินวันที่ 28 กุมภาพันธ์ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองมูลค่า 100,000 บาทนั่นเองนะคะ และยิ้มที่ 2 ค่ะสำหรับใครที่จองและออกรถนะคะ ก็รับไปเลยในส่วนของตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักจาก Ford MSK ค่ะ และยิ้มที่ 3 นะคะสำหรับใครที่มาทดลองขับนะคะ ก็รับไปเลยในส่วนของเสื้อยืดนะคะ Live the Ranger Life นะคะจาก Ford MSK สุดน่ารักตัวนี้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ของเราได้เลยค่ะ search คำว่า ฟอร์ดเว้นวรรคสุราษฎร์แล้วก็เว้นวรรค MSK นะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ 077-313-538 นะคะ ย้ำค่ะ 077-313-538 ค่ะ และขอฝากโปรโมชั่นดีๆนะคะจาก Ford MSK เอาไว้ด้วยนะคะพรุ่งนี้เป็นโปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่มองหารถหรือว่ากำลังอยากจะได้รถสักหนึ่งคันนะคะ ก็อย่าลืมมาที่โชว์รูมของเราดูนะคะ เพราะว่าภายในงานของเราเนี่ยก็มีทั้งขนมมีทั้งน้ำนะคะ รองรับลูกค้าทุกท่านกันด้วยค่ะ และอีกหนึ่งงานนะคะที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ค่ะ Ford MSK Customer Clinic Talk to the Expert นะคะ รู้เคล็ดลับเสริมความมั่นใจจากผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดนะคะ อันนี้ก็เป็นงานนะคะจัดกันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะคะ ณ ห้องประชุมของ Ford MSK สาขาประดู่นะคะ ใกล้กับห้างเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีเพียงแค่ 5 นาทีนะคะ เส้นที่มุ่งตรงไปทางสนามบินค่ะ ก็สามารถเดินทางเข้ามามอบความรู้มารับความรู้กันได้เลยนะคะ ที่ Ford MSK สุราษฎร์ธานี และสำหรับวันนี้นะคะมิกิต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ได้ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คุ้มเกินคุ้ม Ford Everest ใหม่ ดอกเบี้ย 0.49% Ford Ranger Wildtrak ใหม่ ดอกเบี้ย 0%พร้อมรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี ห้ามพลาด ซื้อวันนี้ลุ้นทองมูลค่า 100,000 บาท ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2564